ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันนะครับพระที่หลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มองค์แรกเลยนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับ ออกที่สระบุรีนะครับวัดพระพุทธบาทสระบุรีนะครับ ปี 2515 นะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะ เนี่ยองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ ออกเมื่อปี 2515 นะครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะนะครับร่วมปลุกเสกนะครับ องค์นี้นะครับจะมีกำไลข้อมือนะครับนี่ฮะ ส่วนด้านหลังนะครับนี่ฮะจะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ สระบุรีนะครับ ออกที่จังหวัดสระบุรีนะครับปี 2515 นะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูองค์ที่2นะครับ องค์ที่2องค์นี้จะเป็นขุนแผนหลังกุมารนะครับนี่ฮะ เป็นยุคแรกๆเลยนะครับนี่ฮะ หลังยันหนังสือเป็นยันโค้งนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นกุมารนะครับนี่ฮะ เนื้อผงน้ำมันนะครับ องค์นี้จะแห้งนะครับเนื้อแห้งแก่งนะครับ ขุนแผนหลังกุมารนะครับ ออกที่วัดโฆสิตารามนะครับองค์นี้นะครับ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระสันพิมพ์โบราณนะครับเป็นยุคแรกๆของหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะเป็นพิมพ์พระสันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับนี่ฮะ ด้านหลังนะครับจะมองเห็น รอยนิ้วมือของผู้กดนะครับเนี่ยองค์นี้ก็เลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกเดิมนะครับเดิมๆเลยนะครับองค์นี้นะครับเนี่ยเป็นกรอบโบราณนะครับ นี่ฮะ องค์ต่อมานะครับ องค์ต่อมาก็จะเป็นกุมารทองนะครับเนี่ยกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับปี 2521 นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับตรงสะดือก็จะมองเห็นเลข2ไทยนะครับนี่ฮะ นี่ข้อแขนนะครับเนี่ยจะมีกำไลนะครับข้อขาก็จะมีกำไลนะครับสื่อถึงการทำมาค้าขายก็ได้กำไรนะครับ อุ้มถุงเงินนะครับนี่ฮะ ทำอะไรก็เจริญนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นสมเด็จ หูบายสีนะครับหลังนางกวักนะครับนี่ฮะ สมเด็จกันเนื้อกระไหลทองนะครับเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นนางกวักอย่างนี้นะครับ นี่ฮะค้าขายนะครับกวักเงินกวักทองนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูแถวที่2นะครับแถวที่2นี่จะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับพิมพ์อกใหญ่นะครับ เนื้อดินผสมผงพุทธคุณนะครับเนี่ยสมเด็จแหวกม่านนะครับ เนี่ยเราจะมองเห็นมวลสารนะครับเนี่ยอยู่ในเนื้อพระนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับมีรอยนิ้วมือกดเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ องค์จะหนาพอสมควรนะครับนี่ฮะเนื้อจะแห้งนะครับ แห้งเก่าได้อายุนะครับ แหวกปัญหาแหวกอุปสรรคนะครับวันนี้ได้ สมเด็จแหวกม่านมา2องค์นะครับองค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อผงสีดำนะครับหรือเป็นเนื้อ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับเนี่ยสมเด็จแหวกม่านพิมพ์อกใหญ่นะครับเส้นรัศมีคมชัดนะครับ มีความแห้งนะครับนี่ฮะ เส้นรัศมีจะคมชัดนะครับองค์นี้นะครับ เนี่ย นิ้วมือนะครับเห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยด้านหลังนะครับจะเป็นหลังเรียบนะครับองค์นี้นะครับ แหวกปัญหาแหวกอุปสรรคต่างๆนะครับค่อนข้างจะหายากนะครับพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ ท่านก็สร้างไว้หลายพิมพ์นะครับมีทั้งพิมพ์ เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ มีหลายเนื้อนะครับมีเนื้อดินเนื้อผงใบลานนะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ พระสมเด็จ ปกโพย้อยพิมพ์คะแนนนะครับเนี่ยเนื้อผงน้ำมันนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับองค์นี้นะครับ เนี่ยเนื้อผงน้ำมันนะครับสวยงามนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับ นี่ด้านหลังนะครับจะเห็นความแห้งเก่าได้อายุนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับจะเป็นพระผงสุพรรณนะครับหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้จะเป็นดินสีแดงนะครับวันนี้ได้มา2องค์นะครับสีแดงกับสีดำนะครับ ผงสุพรรณหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อดินสีแดงนะครับส่วนด้านหลังนะครับจะมองเห็นลายนิ้วมือนะครับนี่ฮะ ลายนิ้วมือผู้กดนะครับ เป็นพระชุดที่อยู่ในชุดเบญจภาคีนะครับหลวงพ่อกวยได้เอามากดล้อพิมพ์เป็นพิมพ์ของท่านนะครับเนี่ย เป็นเนื้อดินนะครับเก่าได้อายุนะครับ นะแล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์สุดท้ายนะครับก็จะเป็น พระผงสุพรรณเหมือนกันนะครับเนี่ย องค์นี้จะเป็นเนื้อสีดำนะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับเนี่ยต้องมีความแห้งเก่านะครับอย่างนี้นะครับ มีความเหี่ยวย่นนะครับเนี่ยรอยนิ้วมือนะครับ เนี่ยเนื้อเก่าได้อายุนะครับ เนื้อจะแห้งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจนะครับอยากจะแบ่งเช่าบูชาพระที่หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับและอย่าลืมช่วยกันกดสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ